มา
การฝึกหัดช้างให้เข้าร่วมการยุทธนับเป็นศาสตร์ชั้นสูง เนื่องจากผู้ที่จะเรียนตำราพระคชศาสตร์ได้ ต้องเป็นตระกูลขัตติยะที่สืบทอดต่อกันมาแต่โบราณ ในหนังสือเล่มเดียวกันนั้น ยังอธิบายเพิ่มเติมว่า ในสมัยโบราณ นิยมจัดขบวนช้างทั้งเข้าสู้ศึกและขนเสบียงอาหาร โดยตั้งเป็นกรมช้างกัน ได้แก่ ช้างที่มีคชลักษณะถูกต้องตามลักษณะที่เป็นคุณ เช่น ช้างเผือกตระกูลต่างๆ หรือช้างสีประหลาด นอกจากกรมช้างกันแล้ว ยังมีช้างกองนอก คือขบวนช้างจัดเอาไว้สำหรับรับศึกเช่น ช้างดัง ช้างกัน ช้างแทรก ช้างแสง ช้างล้อมวัง ช้างขำ ช้างค่าย ช้างผังค่า ช้างพระชัย ช้างพระคชาธาน ช้างพระที่นั่งกระโจมทอง ช้างโคตรแล่น
มาแล้วครับพลายสยาม
โดยช้างแต่ละตำแหน่งจะมีพลประจำช้างครบครัน
มาแล้วมาแล้วจ้า
ตั้งแต่กลางช้าง ควานช้าง และเท้าช้าง
สวัสดีครับทุกท่านครับ
จากการวิเคราะห์ของคริสเบอร์เกอร์
ตอนนี้อยู่ที่
และอาจารย์ผาสุกพงษ์ไพจิตรระบุถึงคุณสมบัติสำคัญ
ลานซ้อมการแสดงช้างยุทธหัตถีนะครับ
3 ประการของช้าง ที่ทำให้ช้างกลายเป็นยุทโธปกรณ์ที่สำคัญในการสงครามของอยุธยาและดินแดนต่างๆในอุษาคเนย์
หมู่บ้าน ช้างเพนียดหลวงนะครับ ตอนนี้กำลัง warm up ช้างอยู่นะครับ
ผมจะขอนำบทวิเคราะห์ดังกล่าว
เข้ามาครับเข้ามา
มาเทียบเคียงกับยุทโธปกรณ์ในการสงครามยุคปัจจุบัน
จ้าเข้ามาจ้าตอนนี้
ดังนี้ ประการแรก ช้างมีอำนาจในการบุกทะลุทะลวงสูง
warm up แล้ว
คล้ายกับรถถัง ช้างจำนวนมากสามารถรวมกำลังกันเป็นกลุ่มก้อน วิ่งบุกทะลวงแนวตั้งรับของข้าศึกได้อย่างดุดันและรุนแรง หรือที่เรียกว่าช้างกระทืบโพรง ภารกิจนี้ไม่แตกต่างไปจากการใช้รถถังในการเคลื่อนที่เข้าตีแนวตั้งรับของข้าศึกในสงครามสมัยใหม่ แต่ช้างเป็นสัตว์ไม่ใช่เครื่องจักรกล ดังนั้นการที่จะปลุกเร้าให้มันฮึกเหิม และปราศจากความตื่นกลัวจากเสียงปืนใหญ่ และเสียงโห่ร้องอันอื้ออึงในสนามรบ ก็คือการใช้เหล้ากรอกเข้าไปในปากของช้างเสียก่อน เพื่อให้ช้างเกิดความมึนเมา หรือไม่ก็เลือกใช้ช้างในยามที่เกิดตกมัน ช้างที่เมาหมาย คุ้มคลั่งหรือตกมัน จึงมีความน่ากลัวมาก ดร.สุเนศ ชุตินทรานนท์ได้เคยบรรยายถึงการควบคุมช้างที่มีความมึนเมา หรือตกมันเหล่านี้ว่า เมื่อช้างออกศึกจะมีผ้าปิดตาของช้างไว้ที่เรียกกันว่าผ้าหน้าราหู เพื่อป้องกันไม่ให้ช้างเห็นเหตุการณ์ต่างๆรอบตัว ต่อเมื่อต้องการจะให้ช้างเข้าทำการต่อสู้ จึงค่อยเปิดผ้าหน้าราหูดังกล่าวออก เมื่อช้างเห็นข้าศึกอยู่เบื้องหน้า ก็จะพุ่งเข้าใส่ทันทีด้วยความดุร้ายประสิทธิภาพอันแข็งแกร่งของช้าง ในการทำหน้าที่เข้าตีแนวตั้งรับของข้าศึก หรือช้างกระทืบโพรงนั่นเอง เช่นเดียวกับในสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ที่สงสัยช้าง พังคีรีกุญชรฉับพลัน เข้าพังกำแพงเมืองจันทบูรหรือจันทบุรีในปัจจุบัน นี่คือสาเหตุประการแรกในการใช้ช้างในสนามรบ นั่นก็คือ การรุกที่รุนแรงเด็ดขาด ไม่แตกต่างไปจากรถถังหรือยานยนต์หุ้มเกราะในยุคปัจจุบัน
ตั้งแถวตั้งแถว ตั้งแถวตั้งแถว แถวไหนล่ะแถวไหน เนี่ย
ผู้เอกครับผู้เอกมาแล้วครับ ตั้ง ไปมา ไปมา เปลี่ยนข้างแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ได้อ้าว ว้าว สวยงาม ป้าม
แต่ละวันก็จะคล่องขึ้นนะเราจะสังเกตนะ FC ต้องให้สังเกตดูแต่ละวันช้างจะเก่งขึ้นเรื่อยๆ
ปุ๊บ ดันดันดัน ดัน ดัน โชโช บนสูง โอ้โห สุดยอดเลยครับท่านผู้ชม ขอบคุณท่านผู้ชม <coughs> รับ ให้รางวัลให้รางวัลครับ ซ้อมเสร็จให้รางวัล โอ้เสียงไม่มีนะครับท่านผู้ชม พูดน้อยหน่อยนะ